เปิดผลงานละครทั้งหมดของพระเอกสุดฮอตจากทางช่องเจ็ดธันวาสุริยจักร สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเปิดผลงานละครทั้งหมดกันของพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักร ว่าเขาคนนี้เนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง ใครที่เป็นแฟนคลับของธันวาเนี่ยก็อย่าลืมมาดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเปิดตั้งแต่เรื่องแรกจนเรื่องล่าสุดที่เขาเล่นเลย ใครที่พลาดผลงานเรื่องไหนของเขาไปนะคะ คุณดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปหาย้อนดูกันได้นะคะทุกคน ก็ปัจจุบันนี้นะคะ เขาขึ้นแท่นเป็นพระเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดไปแล้วนะคะ คนนี้เนี่ยฝีมือดีมาก โดยเฉพาะฉากดราม่าเนี่ยเป็นคนที่เล่นดีมากเลยนะคะ ต้องบอกเลยจริงๆว่าเล่นดีสุดๆ ฉากดราม่าฉากโดยเฉพาะฉาก comedy กะล่อนกะล่อนนิดนึงนะคะ กวนๆ เล่นได้เป็นตัวเองสุดๆ จนเราดูแล้วรู้สึกว่านี่เขาเล่นละครอยู่หรือเปล่าเนี่ย ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าธันวาเนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง และประกบคู่กับนางเอกคนไหนบ้าง ก็มาเริ่มกันที่ผลงานเรื่องแรกของเขากันเลย ผลงานเรื่องแรกของธันวา ก็คือละครเรื่องมนต์รักแม่น้ำมูล เรื่องนี้นะคะเป็นพระเอกรอง ประกบคู่กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ผลงานเรื่องต่อมาของธันวา ก็คือละครเรื่องอสูรน้อยในตะเกียงแก้ว เรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพด เรื่องนี้ก็เป็นพระเอกรอง ประกบคู่กับแนทณัฐชา แต่เราหาภาพคู่ของคู่นี้ไม่เจอนะคะทุกคน เรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องแสบสลับขั้ว เรื่องนี้นะคะก็พระเอกเนี่ยมีถึงสองคนเลย เพราะว่าบทเด่นทั้งคู่ ธันวานะคะประกบคู่กับทับทิม มาต่อกันที่ผลงานที่ธันวาเนี่ยขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครหลังข่าวเรื่องแรก ก็คือละครเรื่องวิมานมะพร้าว เรื่องนี้ประกบคู่กับเชียร์ที่คำพร เรื่องต่อมาเรื่องลีลาวดีเพลิง เรื่องนี้ประกบคู่กับทับทิมอัญญลิน เรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องแหวนสวาท เรื่องนี้ประกบคู่กับแพนเค้กเขมมะนิด ผลงานเรื่องต่อมาเราเชื่อว่าหลายคนต้องชอบคู่นี้ ก็คือละครเรื่องคู่ปรับฉบับหัวใจ ประกบคู่กับกินอัษฎาพร ซึ่งปัจจุบันนี้ทั้งคู่กลายเป็นคู่จริงไปแล้ว เรื่องต่อมาละครเรื่องไฟรักเกมร้อน ประกบคู่กับแซมมี่คาเวล แล้วก็ยังมีภาคต่อด้วยนะคะ ก็คือเรื่องทะเลไฟ ผลงานเรื่องต่อมาละครเรื่องลิษยากลับมาร่วมงานกับทับทิม ผลงานเรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องดอกหญ้าในพายุ ประกบคู่กับแคทซอนย่า เรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องคุณหนูเรือนเล็ก กับการขึ้นแท่นเป็นป๋าดันนางเอกน้องใหม่ตอนนั้น ก็คือนางเอกปูเป้เกษริน และการกลับมาร่วมงานกับแซมมี่คาเวลอีกครั้ง ในละครเรื่องหลงเงาจันทร์ มาต่อกันที่ละครสุดแซ่บเรื่องสองนารี เรื่องนี้ประกบคู่กับมินพีชยา และที่ on air อยู่ตอนนี้ก็คือละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ประกบคู่กับทับทิมเป็นเรื่องที่สี่แล้วนะคะทุกคน กำลังสนุกเลยเรตติ้งดีด้วยนะคะ ส่วนผลงานเรื่องใหม่ของธันวาที่เราก็อาจจะได้รับชมในปีนี้เหมือนกันก็คือละครเรื่องพริกกับเกลือเรื่องนี้นะคะธันวากลับมาร่วมงานกับแคทซอนย่าอีกครั้งซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่คาดว่าน่าจะได้รับชมเร็วๆนี้แล้วแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานทั้งหมดของพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักรคุณชื่นชอบผลงานเรื่องไหนของเขาก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะคะทุกคน สำหรับเราเนี่ยก็ชอบเกือบทุกเรื่องเลยนะเพราะว่าธันวาเนี่ยเป็นนักแสดงที่ฝีมือดีมากเล่นละครได้เข้าถึงบทบาทจนบางครั้งดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เล่นละครอยู่เลย คือเป็นพระเอกที่เล่นดีมากเข้าถึงบทบาทสุดๆเล่นเรื่องไหนก็อินเรื่องนั้น ก็อย่าลืมติดตามผลงานล่าสุดของเขาด้วยก็คือเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ที่ on air ทุกคืนวันพุธแล้วคืนวันพฤหัสบดีนะคะใกล้จบแล้วด้วยเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้าคลิปนี้นะคะมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะคลิปต่อไปอยากให้เราเนี่ยไปส่องผลงานของนักแสดงคนไหนก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะคะทุกคน